สวัสดีครับ ท็อปอิสราเอล แรงงานไทยในอิสราเอล คลิปนี้ผมจะมาชี้แจงเกี่ยวกับ ข่าวที่ว่าคนไทยไปเป็นทหารรับจ้างที่ประเทศอิสราเอลนะครับ ซึ่ง หลายๆเพจหรือว่าหลายๆข่าวหรือว่าหลายๆคนเอาไปตีความนะครับว่า มีคนไทยนะครับได้มาเป็นทหารรับจ้างที่ประเทศอิสราเอล ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ ก็ผมได้ข้อมูลมาจากก็คือเพจ พี อาร์ ดี นะครับล่ามแปลภาษาไทยฮีบรูหรือว่าล่ามแปลภาษาอิสราเอลครับภาษาฮีบรูก็คือภาษาของอิสราเอลนะครับทีนี้ ก็คือได้ข้อมูลจากพี่เขาก็คือพี่เขาโพสต์ลงใน เพจนะครับก็คือว่า น้องคนที่เป็นข่าวเนี่ยมีรูปภาพเนี่ยใส่ชุดทหารไปยืนถือปืนแล้วก็ ไปอยู่ เป็นทหาร กองหนุนของอิสราเอลนะครับแต่ว่าเป็นคนไทยซึ่งจริงๆแล้วน้องคนนี้คือน้องซีนะครับ ก็ชื่อซีครับแล้วก็ แม่เขามาอยู่ที่อิสราเอลเนี่ยตั้งแต่เด็ก นะครับแม่อยู่มาอยู่กับแม่เนี่ยที่อิสราเอลเนี่ยตั้งแต่เด็กนะครับ แล้วก็พ่อเลี้ยงเป็นคนอิสราเอลครับ ก็เลยเรียนตั้งแต่ ตั้งแต่เด็กนี่ครับจนถึงม หก พอเรียนจบแล้วน้องซีก็เลยไปสมัครเป็นทหารอาสานะครับที่อิสราเอลพูดง่ายๆก็คือว่าบ้านเขาอยู่ที่อิสราเอลอยู่กับแม่แล้วก็อยู่กับพ่อเลี้ยงนะครับแต่ว่าก็เป็นคนไทยนี่แหละครับแล้วก็มาอยู่ที่นี่ก็คืออาสาเป็นทหารซึ่งที่อิสราเอลเนี่ย ทั้งผู้ชายผู้หญิงจะต้องเป็นทหารทุกคนนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยประมาณ ผู้หญิงเนี่ยจะเป็นประมาณสองปี ส่วนผู้ชายจะเป็นสองปีกับอีกหกเดือนถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าผู้ชายและผู้หญิงทุกคนจะต้องได้เป็นเพราะ ในอิสราเอลเนี่ย ประชาชนเนี่ยมีประมาณเก้าล้านคนเก้าล้านคนก็ลองคิดดูว่าเป็นทั้งเด็กผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเนี่ยเป็นจำนวนเท่าไหร่ก็เลยจำเป็นที่จะต้อง มีทั้งทหารหญิงแล้วก็ผู้ชายนะครับในการเกณฑ์ทหาร เพราะว่าอิสราเอลเนี่ยทำสงครามมาโดยตลอดตั้งแต่เริ่มขึ้นมาเนี่ยก็คือมีตั้งมาตั้งนานแล้วก็มีการทำสงครามมาตลอดนะครับทีเนี้ยมันก็มีข่าวในประเทศไทยเนี่ยที่ไปพาดหัวข่าวว่า มีแรงงานไปเป็นทหารรับจ้างมีคนไทยไปเป็นทหารรับจ้างเพราะว่าได้เงินเดือนดีได้ค่าตอบแทนที่สูง ซึ่งจริงๆแล้วข่าวตรงนี้น้องคนนี้ไม่ใช่นะครับถ้าใครอยากไปดูข้อมูลก็ไปดูที่เพจ พี อาร์ ดี นะครับ พี อาร์ ดี ล่ามแปลภาษาไทยฮีบรูนะครับชื่อเพจนะครับหรือเฟซถ้าผมจำไม่ผิดเฟซของน้องคนนี้น้องซีเนี่ย ซี เจ สุภกรนะครับภาษาอังกฤษถ้าจำไม่ผิดนะผมผมไม่แน่ใจว่าผมอ่านถูกหรือเปล่านะครับ ก็ให้พวกเราเข้าไปดูกันได้นะครับเพราะว่าเขาจะมีรูปตั้งแต่เด็กตั้งแต่มาตั้งแต่มาอยู่อาศัยอยู่เนี่ยที่อิสราเอลเนี่ยโดยตรงเลยนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีหลายๆคนที่ไปตีความว่าเป็นทหารรับจ้างเป็น ก็คือจ้างมาอะไรเงี้ยทีเนี้ยมุมมองตรงเนี้ยผมมองว่ามันไม่ถูกต้องเพราะว่าเดี๋ยวก็มองว่าแรงงานไทยไปจะไปสมัครเป็นทหารรับจ้างหรือเปล่า เพราะว่าได้ค่าตอบแทนสูงซึ่งจริงๆแล้วแรงงานไทยที่อยู่เนี่ยก็คือว่า เป็นคนงานครับ ช่วงนี้ผลผลิตอยู่ในช่วงเก็บเกี่ยวของอิสราเอล อิสราเอลเนี่ยต้องการเก็บเกี่ยวผลผลิตมากๆเลยแล้วต้องให้เศรษฐกิจเขาเดินต่อไปได้ แรงงานไทยจึงเป็นแรงงานที่จำเป็นในการที่จะ ให้เขา เก็บผลผลิตครับ แล้วก็มีขาดแรงงานเยอะมากเพราะตอนนี้มีคนไทยกลับบ้านไปแล้วประมาณ แปดพัน กว่าคนใช่ไหมครับ ถึง เก้าพัน คน ก็เลยขาดแคลนแรงงานแล้วก็มีจิตอาสา ของคนในหมู่บ้านเขาเนี่ยมาช่วยกันเก็บผลผลิตนะครับไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านในคิบูตหรือว่าโมชาฟต่างๆก็คือจะช่วยกันเก็บผลผลิต แต่ทีเนี้ยก็มีข่าวอะไรไปเล่นกันต่างๆแม้แต่กระทั่งว่าข่าวคนไทยโดนจับตัวไปเพิ่มขึ้น คนไทยเสียชีวิตเพิ่มขึ้นเนี่ย ซึ่งถ้ามองกันเรื่องจริงๆนี่คือว่า คนที่โดนจับไปเนี่ยเพิ่งรู้ว่าเป็นคนไทยเนี่ยหรือว่าเพิ่งพบศพเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นคนที่โดนจับไปตั้งแต่วันที่หกหรือวันที่เจ็ดตุลาคมแล้วนะครับ เท่าที่ผมมองนะ ยกตัวอย่างเช่นคนล่าสุดที่ ใน TikTok ก็จะมีแล้วตอนนี้ก็คือว่าเสียชีวิตก็คือเป็นตัวประกันเนี่ย เสียชีวิตเป็นคนไทยเพิ่งระบุตัวตนได้ว่าเป็นคนไทยแล้วก็คนที่เสียชีวิตในการระเบิดหรือว่าอะไรต่างๆช่วงนั้นน่ะซึ่งตอนนี้ในอิสราเอลชายแดนหรือว่าตรงจุดสำคัญสำคัญต่างๆเนี่ยทหารเขาประจำจุดกันหมดแล้วนะครับ ซึ่งถ้าพูดถึงว่าในระยะถึงหนึ่งถึงสองสัปดาห์เนี่ยคนไทยโดนจับตัวไปอีกเนี่ยไม่ไม่ใช่แน่นอนแต่อาจจะเป็นตั้งนานแล้วแต่เพิ่งรู้เพราะว่ากลุ่มฮามาสนี่บอกว่ามี มีตัวประกันอยู่สองร้อยกว่าคนใช่ไหมสองร้อยกว่าคนแต่มันยังระบุไม่ได้ว่าเป็นคนไหนบ้างมีอาจจะมีฟิลิปปินส์มีชาติอื่นแล้วมีชาติไทยอะไรเงี้ยครับมันก็ยังระบุไม่ได้เพราะว่าเขาต้องเอาตัวนี้เป็นโล่กำบังกลุ่มฮามาสไม่งั้นอิสราเอลเนี่ยจะทำการบุกถล่มหนักเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดบอกว่าไม่มีตัวประกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องเอามาเป็นข้อต่อรองถูกไหมครับตอนนี้ก็จะมีทั้ง ทั้งบอกว่ายังมีชีวิตอยู่ทั้งบอกว่าเสียชีวิตไปแล้วปล่อยตัวประกันออกมาแล้วอะไรต่างๆเนี่ยก็ให้พวกเราตามข่าวที่มันถูกต้องด้วยนะครับซึ่งผมก็พยายามดูข่าวอยู่แต่มันก็อาจผมมองว่ามันน่าจะ โดนจับไปนานละแต่ตอนเนี้ยที่ที่ที่คนไทยที่ทำงานอยู่เนี่ย ตามจุดต่างๆเนี่ยทหารเขาประจำจุดกันหมดแล้วนะครับตามยิ่งตามชายแดนตรงที่บริเวณผมใกล้ๆทำงานอยู่เนี่ยใกล้กับเลบานอนเนี่ยหรือว่ากลุ่มฮิซบอลเลาะห์เนี่ยก็มีการยิงปะทะกันตลอดนะแต่ว่าก็มีทหารป้องกันตัวแล้ว แต่พูดถึงว่าถ้าจะให้แรงงานไทยไปสมัครเป็นทหารรับจ้างเนี่ยลองลองคิดดูดีๆนะครับว่าเขาต้องการ คนที่ไม่ได้ฝึกหรือว่าการผ่านทหารมาเนี่ย ไปเป็นทหารไหม เพราะมันเป็นการรบแบบใหม่ครับการรบแบบใหม่คือการรบแบบสมัยใหม่ คือใช่กำลังพลอ่ะมีความจำเป็นแน่นอนแต่ถ้าเกิดจะต้องรับสมัครกำลังพลเนี่ย ไปจำนวนมากนะมันไม่เหมือนกับสมัยก่อนที่รบกันด้วยด้วยจำนวน ทหารมากๆเป็นแสนแสนนายเนี่ยก็จะมีโอกาสชนะ แต่ตอนนี้เขารบด้วยการขีปนาวุธหรือว่าจรวดหรือว่ารถถังเนี่ย มันจะจำเป็นกว่า เพราะเขารบกันทางอากาศ ซึ่งกำลังพลเนี่ยเขาก็มีของเขาอยู่แล้ว ทหารมีของเขาอยู่แล้ว คนที่ขับเครื่องบินขับรถถังหรือว่าการผ่านการฝึกการอะไรมาเนี่ย มันจะดีกว่าคนที่ไม่ได้ฝึกอยู่แล้วครับ อยากให้พวกเรามองตรงนี้มองโดยไม่อคตินะ ว่าความเป็นจริงมันน่าจะเป็นไปได้ไหมที่จะเขาจะรับแรงงานหรือว่าเอาไปเป็นทหารรับจ้างเอาไปเอาไปเป็นโล่กำบังเนี่ย ผมว่ามองว่ายังยากเขาเอาคนแรงงานเนี่ยมาเก็บผลผลิตเศรษฐกิจเขาให้มันเดินต่อไปมันจะไม่ดีกว่าหรอ อันนี้คือมุมมองผมนะครับ มุมมองผม ว่าต่างๆ ส่วนข่าวนี้ก็คืออยากอยากให้ทุกคน ตามข่าวแล้วก็ดูข่าวว่ามันยากนะครับ ที่จะมีแรงงานหรือว่าคนไทยมาเป็นทหารรับจ้างนี้ครับ นอกจากทางการเขาจะส่งมา ซึ่งมันมันไม่น่าแปลกหรอกครับที่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าทางรัฐบาลไทยเนี่ยจะส่งทหารมา ช่วยเหลือ เพราะว่ามันมีข่าวทั้งคนไทยเสียชีวิต แล้วก็คนไทยโดนเป็นจับเป็นตัวประกัน อย่างน้อยๆก็ต้องมาดูว่าสถานการณ์เป็นยังไงบ้างตัวประกันยังปลอดภัยหรือเปล่า ใช่ไหมครับ ผมมองว่านะมันต้องมันมันต้องมาต้องต้องมาตามข่าว ไม่ใช่ก็รอแต่บอกว่าฮาฮามาสบอกว่ามีกี่คนยังปลอดภัยดี แต่พอปล่อยออกมาแล้วก็เสียชีวิต มันมันไม่ถูกต้องนะผมว่ามุมมองนี้มุมมองผมนะครับ ถ้าผมพูดไม่ถูกไปผมก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้ตามข่าวตรงนี้ถ้า แหล่งข่าวของผมก็คือพี่อาดี ล่ามแปลภาษาฮีบรูนะครับ ลองไปพิมพ์ดูใน Facebook นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับข่าวที่หลาย ๆ คนเขาอยากให้ผมออกมาพูดว่าเออสถานการณ์ตรงนี้เป็นยังไงบ้างเพราะว่ามีคนก็ยังคอมเมนต์อยู่ว่าเขาโดนจับตัวไปอีกแล้ว ซึ่งผมมองว่ามันมันนานแล้วครับ มันนานแล้ว ซึ่งถ้าถูกจับในวันสองวันเนี้ยมันมันคงเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าทหารก็ตึงกำลังไว้หมดแล้ว ก็ยังไงก็อยากให้ทุกคนครับฝากให้กำลังใจแรงงานไทยที่อิสราเอลทุกคนครับ ก็สำหรับคนที่อยู่ขอให้ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์ให้กำลังใจท็อปอิสราเอลด้วยครับ ขอบคุณครับ